ครับมื้อนี้นะครับผมทางเป่าสวนวิทย์ Channel นะครับผมเนาะเขาว่าเบิ่งกลุ่มเกษตรกรที่หลังจากการทำไร่ทำนาแล้วนะครับผมเนาะ มื้อนี้เขาเขามาเบิ่งการเฮ็ดกระทงนะครับผมของกลุ่มเกษตรกรนะครับผมเนาะมื้อนี้ก็ มาพบกับเจ้าของกันเลยนะครับผมเนาะผู้ที่เฮ็ดกระทงขายนะครับผมเนาะคุณแม่หวัดดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่อหยังครับผม
ราตรีวงศ์คำคูณ
อ๋อคุณแม่ราตรีวงศ์คำคุณนะครับเนาะคุณแม่อยู่บ้านอีหยังครับผม
ค่ะ บ้านหนองแวงหมู่หนึ่งค่ะ
ตำบลหนองแวงอำเภอปะยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะกระทงของคุณแม่ที่เฮ็ดนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ เป็นจังไดนะคือมาเฮ็ดกระทงนะครับผม
จิตอาสามื้อนี้เขามื้ออื่นวันที่ห้าเขาสิมีงานลอยกระทงเขา
อ๋อ
ให้
ครับ
มาให้เฮ็ดส่ง
ครับอ๋อคุณแม่บอกว่าเนาะก็คือมี จิตอาสา ของตำบลหนองแวงคือเพิ่นมาจ้างคุณแม่เฮ็ดกระทงจักอันครับผมคุณแม่
ห้าสิบค่ะ
อ๋อเฮ็ดกระทงนี่ห้าสิบอัน
เพิ่นแบ่งกลุ่มให้ไปเฮ็ด
อ๋อคือกลุ่มของแม่เฮ็ดจักอันครับผม
เพิ่นให้ไป เฮ็ดห้าสิบอันค่ะ
เฮ็ดห้าสิบอัน
ค่ะ
อืมคุณแม่นี่มีเฮ็ด กระทงแบบใดเนี่ยครับผม
ก็มีหลายแบบคิดว่าแบบลายใดมันงามเราก็คิด
มีหลายแบบเนาะครับเนาะ อ๋อ
เฮ็ดไป
คุณแม่เนี่ยคือเฮ็ดแบบจินตนาการไปเลยแม่นบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ก็จะเอา ใบไม้ต่างๆที่อยู่รอบๆบ้านนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มาเฮ็ดมาดัดแปลงเฮ็ดกระทงแม่นบ่แม่
ค่ะมีใบเตยใบตองใบเตยลายใบตอง
อื มครับ อันนี้อิหยังครับเหลืองๆครับแม่ใบอิหยังครับผม
ใบตองค่ะใบตองนี่มันมันเหลืองมัน
ใบตองเหลือง อ๋อใบตองที่มันเหลือง
มัน มัน เหลืองมันสุกแล้ว
อ๋อมันสุกแล้วเนาะครับเนาะก็เลยมาเชื่อมต่อกับใบเขียว
ค่ะ
พวกกันใบกล้วยนี่แม่เอาใบกล้วยพันธุ์ใดครับผม
พันธุ์กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าบ้านเฮาเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือจะมีหลายๆอย่างนะครับเนาะใบ ใบอิหยังกับวาสนาที่แม่แม่นบ่
แม่นค่ะวาสนาลาย
วาสนา วาสนาลายหรือว่าวาสนาด่างแม่นบ่แม่
ค่ะใบด่าง
อ๋อเกล็ดมังกรก็มีนะครับเนาะ
แล้วก็มีเกล็ดมังกร
อ๋อคือเป็นเอา ต้นไม้ใบไม้
ค่ะ
ดอกไม้ต่างๆมาดัดแปลงเฮ็ดกระทงนะครับเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็แม่ก็มาสาธิตการเฮ็ดกระทงพร้อมแม่นบ่แม่
ค่ะ
คุณแม่รับจ้างเนี่ยคือกระทงละจักบาทครับ
ส่งให้เพิ่นยี่สิบบาท
ปันเฮานี่จะจัดงานลอยกระทง
ค่ะ
ระดับตำบลหนองแวงแม่นบ่แม่
แม่น
อืมแม่ก็เลย เป็นเกษตรกรหรือว่าว่างงานแม่นบ่แม่
ค่ะ
ว่างงานก็เลยรับจ็อบเนาะรับงานมาเฮ็ด
ค่ะ
อยู่บ้านก็จะมีทีมงานมีทีมงานจักคนแม่
ค่ะ มีสอง
มีสองคนเนาะครับเนาะ
เฮ็ดกับลูก
อ๋อเฮ็ดกับลูกวัตถุดิบก็คืออยู่รอบๆบ้านเฮาเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดของคุณแม่กันนะครับผมเนาะเฮ็ดกระทงแบบง่ายๆนะครับผมเนาะคุณแม่สาธิตให้เบิ่งหน่อยครับผม
ค่ะ เอา ท่อนกล้วยมาตัดตัดเกลียนให้มันมนๆแล้วเราก็เอาอันนี้มาเอาใบกล้วยมาหุ้ม
ครับ
แล้วก็เอาตะปูเข็ม
ตะปูเข็มเป็น
ให้มันสวยงามห่อให้มันสวยงามแล้วเราก็เอามีดกรรไกร
ให้มันสวยงามเนาะ อ๋อครับผม
นี่
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยคือเป็นกลุ่มเกษตรกรกับกลุ่มแม่บ้านนะครับเนาะแล้วก็การเฮ็ดก็คือ
ปูเข็ม ปัก
ใบกล้วยแม่แม่ปักหนาๆเนาะ
ค่ะกับปิดหน้ามันให้มัน
ปิดหนามันพร้อม
เออเราก็กรรไกรหนีบ
ครับกรรไกรหนีบ
หนีบให้มันพอดื
อ ม
ี
ครับผม อืมโอ้เฮ็ดเฮ็ดง่ายๆแม่นบ่แม่
ค่ะเฮ็ดแบบง่ายๆ
ผู้ใดก็เฮ็ดได้แม่นบ่เบิ่งคลิปนี้แล้วโอ้ง่าย
แม่น บัดนี้ ขั้นตอนเราสิ
ๆครับ
ประกอบ
ครับ
ใส่อันนี้
อันนี้คือเฮาเฮ็ดเฮ็ดหยังแม่เฮ็ดกีบมันติ
เรา
เอาใบอิหยังครับเฮ็ดครับ
เฮ็ด ใบเกล็ดมังกร
อ๋อเกล็ดมังกร
เราก็มาแล้วเราก็มา แทบใส่กันให้มันเสมอกันแล้วเราก็ตัด
ครับ อ๋อ
ตัดเอาครึ่งหนึ่ง
เฮ็ดเป็นคือจั่งดอกบัวแม่นบ่แม่อืมนี่ครับผมการเฮ็ดของคุณแม่ เฮ็ดง่ายๆเพราะว่าเฮาเฮาบ่ได้เฮ็ดประณีตแม่นบ่แม่
แม่น
เฮ็ดขายในชุมชนนะครับผมเนาะ
ค่ะ
เพื่อให้เยาวชนหรือว่าให้ ประชาชนของตำบลหนองแวงเนี่ยคือได้ได้ลอยกระทงกันแม่ใส่วัตถุดิบเนี่ยคืออันเป็นพืชเป็นผักนะครับเนาะได้ย่อยสลายบางเที่ย
ค่ะ ค่ะ
ลงไปในในหนองน้ำแล้วปุ๊บปลาก็จะกินแม่นบ่แม่
ค่ะ แม่น
จะเน่าแล้วปลาก็จะกินเป็นอาหารของปลาพร้อมนะครับเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือคุณแม่คือเป็นกลุ่มเกษตรกรกับกลุ่มสตรี รับ งานพิเศษนะครับผมเนาะมาเฮ็ดอยู่บ้านแม่นบ่แม่
แม่นค่ะ
เพราะว่าแม่เฮ็ดอยู่ห้าสิบอันเนี่ยก็คืออันละยี่สิบบาท
ค่ะ
ก็จะได้พันหนึ่งแม่นบ่แม่
แม่นค่ะ
อุปกรณ์นี่คุณแม่ซื้อมาหลายบ่ครับ
ซื้อตะปูเข็มมา สี่กล่อง
สี่กล่อง
อืม
กล่องละจักบาทคุณแม่
กล่องละ ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทก็คือสี่กล่องก็คือแปดสิบบาท เนาะแค่นั้น
ค่ะ
นอกนั้นก็คืออุปกรณ์ต่างๆคือเขาสามารถที่จะ
นอกนั้นก็คือเราไปหา
ตัดได้เก็บได้
ตัดเอามาอยู่นำสวนนำบ้านนำ
เพราะว่าคุณแม่คือปลูกไว้อยู่แล้วแม่นบ่แม่
ค่ะ
เพราะว่าเป็นวัตถุดิบที่
เราก็เอามา
ย่อยสลายได้
ค่ะ
เป็นธรรมชาตินะครับเนาะรอบสองเนี่ยครับเบิ่งครับ รอบสอง รอบสองก็เฮ็ดคือกันแม่นบ่แม่พับเฮ็ดคือกัน
ค่ะ แบบเดียวกัน
ครับแต่น้อยกว่ารอบแรก
แม่น
อืม นั่นนี่คืออันคุณแม่ก็จะรับคือกระทงละยี่สิบบาท เนาะ
ค่ะ
เฮ็ดแบบง่ายๆ เพราะว่าคุณแม่คือ
กระจายในหมู่บ้านเขาให้เฮ็ด
ครับ
นั่น
เฮ็ดสองรอบ
สองรอบ
แล้วก็ขึ้นแม่นบ่ครับแม่
ค่ะ
เราเฮ็ดสามเหลี่ยมขึ้นเป็นพีระมิดเนาะ
ค่ะไปรอบสาม
อืม รอบสามก็ขึ้นเป็นพีระมิด
ค่ะ แบบนี้
อืม
เราก็กะว่า ระยะมันสิงามหม้องแบบใดเราก็เฮ็ด
ครับ อืม อยู่บ้านเฮานี่เฮ็ดเฮ็ดจักคนครับคุณแม่
แม่ก็บ่รู้ว่าจิตอาสาไปบอกไผแหน่
อ๋อแต่เฮาก็
ค่ะ
บอกเฮาเฮาก็เฮ็ดประจำอยู่แล้วแม่นบ่ครับทุกปี
ค่ะ เฮ็ดทุกปี
อ๋อ ก็คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แม่นบ่แม่
แม่นค่ะ
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยคือจะขายของเนาะ จะขายน้ำแข็งใสกับขายลูกชิ้น
ค่ะ
มื้อนี้ก็คือมีเวลาว่างก็เลย รับงานมาเฮ็ดอยู่บ้านนะครับ เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เพราะอั่นอยู่บ้านซื่อๆเนาะ
ค่ะ
คุณแม่เนี่ยคือหกสิบเท่าใดแม่อายุ
หกสิบห้าค่ะ
หกสิบห้าแล้วเพราะว่าคุณแม่เนี่ยคือรักษาสุขภาพเจ้าของ ออกกำลังกายทุกมื้อนะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็คิดบวกตลอดคุณแม่เฮ็ดฐานแล้วเนาะ
ค่ะแล้ว แล้วเดี๋ยวจะใส่ดอกอันนี้ให้มันสวยงาม
พอเฮ็ดฐานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะประกอบ นะครับเนาะแล้วก็เฮามาขึ้น ขึ้นลำต้นเนี่ย
ความสวยงาม
เขาเอิ้นหยังแม่เขาเอิ้นหยังก็ขึ้นฐานเรียบร้อยแล้ว
ค่ะเราก็มาตกแต่งเอาดอกไม้มาใส่เพื่อความสวยงาม
แล้วก็มา มาตกแต่งเนาะ อ๋อนี่ครับ ตกแต่งเอาดอกไม้มาเฮ็ดมาเฮ็ดความสวยงามนะครับเนาะดอกไม้มีหยังแหน่คุณแม่
อืม ดอกสามปีบ่เหี่ยวมีดอกดาวเรืองแล้วก็ดอก
ดอกดาวเรืองกับดอกสามปีบ่เหี่ยว
แม่นเพิ่นเอิ้นดอกสามปีบ่เหี่ยวก็เลยเราก็ใส่
อืม ครับผม
ตะปูเสียบ
อืม เพราะว่านี่คุณแม่ก็จะเฮ็ดง่ายๆนักศึกษาหรือว่าประชาชนทั่วไปสามารถเฮ็ดเลียนแบบได้
ค่ะ
สามารถเฮ็ดได้แล้วก็เฮ็ดไว้ขายได้แม่นบ่แม่
แม่นค่ะก็สิ
เฮ็ดไว้ขายเฮ็ดไว้จำหน่ายได้หรือว่าเฮ็ดไว้ลอยก็ได้
ถ้า ฤดูลอยกระทงเขาก็สิ
ครับ เพราะว่า
มีเฮ็ด
บางบางคนเนี่ยคืออยู่ ตามบ้านตามเรือนเนี่ยคือมีอุปกรณ์อยู่แล้วเนาะครับเนาะ
แม่น
บ่จำเป็นต้องใช้อั่น ตะปูลวดก็ได้ ใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้แม่นบ่แม่
แม่น
ใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่าตอกก็ได้ เนาะ
แม่นค่ะ
ตอกที่แข็งๆก็ได้มาเสียบ เราก็ดัดแปลงเฮ็ดนะครับเนาะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยคือจะเฮ็ดขาย
แม่น
เฮ็ดจำหน่ายเนาะก็ต้อง
ค่ะ
มีมาตรฐานแหน่เนาะ
ค่ะ
ถ้าผู้ใดที่เฮ็ดแล้วบ่มีอุปกรณ์ก็เราสามารถที่จะเหลาไม้ไผ่มาเฮ็ดก็ได้เนาะเฮ็ดตอกก็ได้
แม่น
นี่ครับผม
เดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
ครับผม อันนี้คือเป็นการสาธิตการเฮ็ดกระทง แบบง่ายๆของคุณแม่ราตรีนะครับผมเนาะเอาเรื่องจักดอกครับ
ดอกเดียวค่ะ
ดอกเดียวอยู่ตรงกลางนะครับเนาะ
มันบ่เห็นบัดนี้ก็เทียน
ครับอ๋อเทียนตั้งเลยนะครับเนาะ เทียนตั้งกลางนะครับเนาะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะสวยไหมคะ
ครับมาช่วยขึ้นนะแม่ นี่ครับผมคุณแม่เฮ็ดอันนี้คือยี่สิบบาทนะครับเนาะ
ขั้นตอนสุดท้ายเพื่อสิให้อุปกรณ์ กระทงของเราที่เฮ็ดแล้วนี่สิให้มัน งามบ่เหี่ยวเอาใส่น้ำมันบักกอกมา
อ๋อคือคุณแม่มีเคล็ดลับแม่นบ่ครับผมนี่คือบ่ให้อุปกรณ์หรือว่าพวกใบไม้เนี่ยคือบ่เหี่ยวอ๋อใบไม้เฮ็ดให้เบิ่งดูครับผม
มา จ้า ค่ะ ใส่ผ้าแล้วก็
อ๋อให้ใส่ผ้ารูปเลยแม่นบ่ครับผม
ค่ะ
น้ำมันพืชได้บ่แม่
บ่ย้านมดมาขึ้น
อ๋อน้ำมันพืชบ่ได้
ค่ะ
คือย้านย้านมดขึ้น แต่แต่คือแม่เนี่ยคือมีวิธีมีเคล็ดลับก็คือเอาน้ำมันบักกอก
ค่ะ มันก็จะ
ทา
ดูมะเป็นเงางาม
อืมเป็นเงาแล้วก็มันหอมแม่นบ่แม่
ค่ะ
อืมมันหอมนำเนาะปกติเนี่ยเฮาทาเนี่ยคือจักมื้อเหี่ยวครับ
มันก็โดนอยู่เดะล่ะหลายมื้ออยู่ค่ะ
โดนอยู่แม่นบ่แม่
หลายมื้ออยู่
อ๋อเนี่ยครับผมคุณแม่จะทาหมดเลยนะครับเนาะบ่ให้
มันเหี่ยว
ดอกไม้หรือว่าให้ใบไม้เหี่ยว
ค่ะ
นะครับเนาะ
มันจะสวยงามพร้อม
ครับอื
แล้วก็บ่เหี่ยวง่ายพร้อม
ม ครับผมครับมื้อนี้นะครับผมทางเป่าสวนวรินทร์ Channel นะครับผมเข้ามาเบิงกลุ่มเกษตรกรกับกลุ่มสตรีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ของคุณแม่ราตรีวงศ์คำคูณนะครับผมเนาะมื้อนี้คุณแม่ก็มาสาธิตการเฮ็ดกระทงแบบบ้านๆให้เฮาเบิง
ค่ะ
ผู้ใดที่สนใจนะครับผมเนาะสามารถเฮ็ดตามได้คุณแม่เพราะว่าคุณแม่ได้เฮ็ดแบบ
ภูภูมิปัญญาชาวบ้าน
เฮ็ดแบบง่ายๆ นะครับเนาะนี่ครับคุณแม่มื้อนี้ก็ทางเป่าสวนวรินทร์ Channel นะครับผมเนาะก็ขอขอบคุณคุณแม่ราตรีวงศ์คำคูณเป็นอย่างสูงนะครับผมที่มาสาธิตการเฮ็ดกระทงแบบบ้านๆให้เฮาเบิ่งนะครับผมเนาะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะครับผมขอขอบคุณครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ